พระถามเลยเป็นเรื่องที่สาธารณะเด้อพี่น้องเด้อแต่ผมมั่นใจว่าท่านมาปราศัยแล้ว
ผู้แทน เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้
สวัสดีครับท่านสส
ด้านหลังเวทีนะครับ ท่านเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทับซอง ถ้าท่านชาญชัยคำจำปาเพราะคุณบุตรสกลชัยต้นเพื่อ หายากนะครับนักการเมืองที่มาทั้งครอบครัว มาทั้งสามีทั้งภรรยาเอาขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งครับ เพื่อที่จะ ได้ อัธพิโดดมันนั้นลูกชายสุดหล่อก็มาด้วย วันนี้มาทั้งครอบครัว ครับท่านชาญชัยคำจำปาผู้สมัครหมายเลขเก้าพรรคเสรีรวมไทย ชาญชัยคำจำปาเบอร์ เบอร์ เบอร์ เสรีรวมไทยเบอร์ เบอร์ เบอร์
พี่น้องครับพี่น้องนครพนมเขตสี่ครับ การเลือกตั้ง สี่ปีเฮาได้เลือกใหม่ครับ แต่ถ้าพี่น้องเลือกเสรีรวมไทยครับ ไม่ต้องเลือกใหม่ครับรักอยู่ในใจตลอดปีตลอดชาติครับมือดังๆให้ตัวเองครับขอบคุณครับ มือนี้ดีเสียงแตกมีเสียงแตกเก้าสาวห้า ขอให้เป็นงวดต่อไปก็แล้วกันเก้าสาวห้าครับ นี่ดีว่ะ <laughs> ตามปล่อย
เขาสีลำบากแบบเก่าหรือสีดีกว่าเก่า
แลพ่อแม่ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในความคิดเราต้องกลับขึ้นมาว่าเอ๊ะ ทำไมเราอยู่อย่างสุขสบายนัก ไม่มาช่วยชาติบ้านเมืองล่ะแต่ขณะเดียวกัน โรงเรียนนายตำรวจก็ต้องการ นายตำรวจนะไปปกครองนักเรียนนายตำรวจอีก ผมก็เลยทำผลงานดีแล้วย้ายไปอ้าวเสรีไม่สู้อีกแล้วนะครับ นะนี่วันนี้เรามีสโลแกนไงเสรีมีไว้ลุย ไม่มีแต่ว่าใหญ่นะแกคุกกลับมาอีกนะ นี่ทีนี้ผลงานเพียบเลย ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะไม่มีเวลาเล่านะ
วีรบุรุษนาแก แต่วันนี้สสชาญชัยบอกว่าให้เป็นวีรบุรุษนครพนม มือเนี่ยเป็นวีรบุรุษประเทศไทยเนาะหลังนี้คนขับรถโชเฟอร์ผู้หนึ่งไหม ชื่อเสรีพิสุทธิ์เอาไหม เอากระป๋องมือสันตัว พี่น้องที่เคารพ ปัญหายาเสพติดนครพนมคือสิบ่มีแม่นบ่ มีบ่ มีปัญหายาเสพติดบ่ พี่น้องว่าคนสิ